นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมมหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอัคโต ปาลติโย วันทิตวา นะมามิหัง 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 โอมมหาลาโภ โชคาวันตัง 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 เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอัคโต ปาลติโย วันทิตวา นะมามิหัง